สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะวันนี้นะคะลิต้าอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ ที่นี่แดดร้อนมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยลิต้าไม่ลืมเลยนะคะที่จะพกครีมกันแดดครีมบำรุงผิวนะคะมาด้วยนะคะเจ้าตัวนี้เลย Aura White MT1 นั่นเองนะคะนี่วันนี้ไม่ได้มาขายของแต่อย่างใดแต่ว่าจะมาแชร์นะคะเรื่อง ที่ว่าทำไมลิต้าถึงขาวขึ้นเพราะว่ามีคนถามเยอะมากว่าเฮ้ยผิวใสขึ้นผิวขาวขึ้นเต้าแกไปฉีดผิวมาหรอเปล่านะคะเราจะไม่เอาสารอันตรายเข้าผิวเด็ดขาดนะคะไม่แน่นอนนะคะเพราะว่าการฉีดผิวหรือการกินยาขาวเนี่ยเป็นอะไรที่อันตรายมากนะคะมีทั้งสารประหลอดแล้วก็สารสเตียรอยด์อะไรอีกมากมายนะคะนี่แค่เพียงแค่เราบำรุงผิวก็พอเพราะว่าตัวนี้นะคะที่ลิต้าไว้วางใจให้ดูแลผิวเนี่ยเพราะว่าเขาดูแลผิวได้ขาวขึ้นจริงหลังจากที่ลิต้าใช้ได้2 สัปดาห์นะคะผิวขาวขึ้นจริงๆนะคะและตัวนี้เขาได้รับการรับรองมาแล้วว่าผิวขาวใสขึ้นจริงนะคะ 100% แล้วก็ปลอดภัยเพราะว่า เจ้าตัว day cream นะคะเขามีสารสกัดจากโสมนั่นเองนะคะซึ่งโสมเนี่ยเขาก็จะเป็น มี AHA นะคะเป็นกรดผลไม้นะคะทำให้ผิวขาวใสขึ้นจริงนะคะซึ่งตัวนี้เขาจะไม่เหมือนครีมพอกผิวแต่อย่างใดนะคะครีมพอกผิวเนี่ยเขาก็จะแค่ทาแล้วก็เหมือนพอกผิวให้ขาวไปวันๆใช่ไหมแล้วก็พอล้างน้ำก็หลุดแล้วนะคะแล้วก็บางตัวเนี่ยเป็นครีมบำรุงผิวก็จริงแต่ว่าก็ไม่ได้บำรุงลึกถึงชั้นเมลานินอะไรแต่อย่างใดนะคะเพราะว่า ไอตัวที่บำรุงผิวแต่ละตัวเนี่ยครีมทั่วไปนะคะเขาก็จะแค่มีแค่ครีมบำรุงผิวแล้วก็ทาทาทาเท่านั้นนะคะแล้วก็บางตัวก็ไม่ได้ขาวขึ้นจริงนะคะแต่ตัวนี้ที่ลิต้าไว้วางใจให้ดูแลเพราะว่าตัวนี้เขาขาวขึ้นจริงๆเขาแตกต่างจากตัวอื่นเพราะว่าเขามีเซรั่มนั่นเองนะคะแต่ละตัวเนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยเซรั่มนะคะซึ่งทุกตัวเขาจะมีเซรั่มเลยนะคะ day cream ก็มีเซรั่ม night cream ก็มีเซรั่มนะคะเซตหนึ่งจะมีทั้งหมด4ตัวเป็น2กล่องอย่างนี้นะคะเซตหนึ่งนะคะมี day cream แล้วก็ night cream นั่นเองนะคะ day cream เนี่ยเขาก็จะมีเซรั่ม นะคะเซรั่มทาเปิดผิวก่อนนะคะทาให้เซรั่มเปิดผิวนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็ทาครีมบำรุงผิวนะคะเป็นมี SPF ถึง60เลยนะคะเดี๋ยวจะทาเซรั่มให้ดูนะคะตัวนี้นะคะเซรั่มเป็นเนื้อครีมสีเหลืองนะคะเข้มข้นมากเลยนะคะก็ทานะคะเปิดผิวก่อนนะคะ ทา นะคะเปิดผิวเหมือนเปิดผิวอะค่ะทำให้ครีมบำรุงนะคะบำรุงลึกได้สู่ชั้นผิวเมลานินมากขึ้นนะคะเจ้าเซรั่มนะคะเขาจะไม่เหมือนตัวอื่นนะคะตัวอื่นเขาก็จะมีแค่ครีมบำรุงผิวใช่ไหมแต่ตัวนี้เขาจะพิเศษตรงมีเซรั่มแล้วหลังจากนั้นเราก็ทาครีมกันแดดลงไปนะคะทาครีมบำรุงลงไปนะคะตัวนี้นะคะป้องกันแดดได้จริงค่ะเพราะว่าหลังจากที่ลิต้ากลับมาผิวไม่แสบไม่แดงเลยถึงแดดจะแรงแค่ไหนก็รู้สึกได้ว่าแบบว่าเอ้ยผิวไม่ดำขึ้นอะอะไรเงี้ยเพราะว่าลองใช้มาหลายตัวแล้วตัวนี้รู้สึกว่าเลิศที่สุดนะคะเพราะว่าเขาบำรุงผิวได้ล้ำลึกแล้วก็ขาวขึ้นจริงนะคะหลังจากที่ใช้ได้2 สัปดาห์นะคะขาวขึ้นจริงๆปลอดภัย 100% แน่นอนนะคะได้รับการรับรองมาแล้วนะคะแล้วก็จะบอกว่าของปลอมเยอะมากเพราะว่าตัวนี้เขาดีขึ้น ใช้แล้วขาวขึ้นจริงใช่ไหมคะแล้วก็ของปลอมก็จะเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันขายดีอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวลิต้าจะ โพสต์ช่องทางการสั่งซื้อครีมเจ้าครีมตัวนี้นะคะว่าต้องสั่งทางไหนถึงจะได้ของแท้ 100% แน่นอนนะคะส่วนเจ้า night cream นะคะหลังจากที่เราไปเผชิญกับแสงแดดข้างนอกมาแล้วใช่ไหมเราก็ต้องทา Night cream ไปด้วยนะคะ night cream ก็จะมีเซรั่มเหมือนกันนะคะ เซรั่มนะคะ เป็นสีฟ้าอย่างนี้นะคะนะคะ ก็ทาเปิดผิวเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ทาเจ้าครีมบำรุงลงไปนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะช่วยบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกเลยนะคะ ถ้าเกิดทาเซรั่มก่อนนะคะ เขาจะแตกต่างจากตัวอื่นนะคะ สังเกตได้เลยก็คือตัวอื่นเขาจะมีแค่แบบว่าครีมบำรุงใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เขาจะมีเซรั่มด้วยพิเศษมาก10 คะแนนเต็มนะคะ แล้วก็จะไม่นอกใจแน่นอน เพราะว่ารู้สึกว่าตัวนี้ทำให้ริต้าผิวขาวขึ้นจริงนะคะ ไม่ต้องไปฉีดผิว ไม่ต้องแบบไปเสี่ยงอันตรายนะคะ กินยาขาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันตรายต่อผิวแน่นอนนะคะ ตัวนี้มันดีมากๆนะคะ ที่สำคัญชอบมากนะคะ แล้วก็จะไม่นอกใจ แล้วก็จะใช้ตลอด เพราะว่าตัวนี้ทำให้ผิวขาวขึ้นจริง ๆนะคะ เน้นเลยว่าขาวขึ้นจริง ๆ แล้วปลอดภัยนะคะ ที่ บางคนแบบเฮ้ยเลิกใช้แล้วจะกลับมาดำไหมไม่ดำนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาบำรุงลึกเหมือนอาหารผิวเลยนะคะ ก็บำรุงลึกสู่ชั้นผิวเหมือนแล้วก็ทำให้ผิวขาวใสจากข้างในสู่ภายนอกเลยนะคะ เพราะตัวนี้เขาเปรียบเหมือนอาหารผิวกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะโพสต์ช่องทางการสั่งซื้อแล้วนะคะสำหรับวันนี้ลิต้าก็ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย